นั่นมันกระเป๋าของน้องดีดีนี่นะ หรือว่า พี่หยอย พี่หยอยจริงๆด้วย พี่หยอยกลับมาแล้ว ดีดี้ขอโทษนะคะพี่หยอย ดีดี้ผิดไปแล้วค่ะ ดีดี้ผิดไปแล้ว ดีดี้รักพี่หยอย รักพี่หยอยคนเดียวเท่านั้น น้องดีดี้พูดจริงเหรอ จริงสิคะพี่หยอย ต่อไปนี้ดีดี้จะอยู่กับพี่หยอยตลอดไปค่ะ ป่านนี้แล้วหยอยจะทำอะไรอยู่นะ แวะไปถามไถ่ข่าวคราวที่บ้านของหยอยดีกว่าเนอะเหมียวเนอะ หยอย นั่นนายกำลังทำอะไรอยู่นะ midori นั่นมันคนที่ทิ้งนายนะ เออ midori คือเอออย่ามายุ่งกับฉัน นายกล้าพูดอย่างนี้กับฉันได้ไงอะหยอย ฉันเป็นเพื่อนนายนะ แล้วเวลาที่นายลำบากก็มีแค่ฉันที่อยู่ตรงนี้น่ะ อะไรนะเธอคือใครนะ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะดีดี้ ไม่มีอะไรหรอก midori เธอกลับไปก่อนไป พี่หยอยโกหกอะไรดีดี้หรือเปล่าน่ะ ได้ ฉันจะกลับไปก็ได้ แล้วจำไว้เลยนะ ว่าต่อแต่นี้ ฉันจะไม่มายุ่งกับนายอีก midori อะไรกันนะคะพี่หยอย ดีดี้งงไปหมดแล้วเนี่ย ดีดี้ไม่อยู่แค่ไม่กี่วัน พี่หยอยมีผู้หญิงมาหาถึงที่บ้านเลยเหรอคะ แล้วนางนั้นเป็นใครน่ะ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเขาก็แค่เพื่อน เออ คนที่เคยเป็นเพื่อนน่ะ นี่ไง น้องดีดี้ เมื่อวันก่อนพี่ไปทำงานมา มีเงินเก็บอยู่หนึ่งร้อยบาทแล้วนะ อุ๊ย ดีจังเลยค่ะ แล้วพี่หยอยจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรอะคะ พี่ก็จะไปซื้อของอร่อยๆให้น้องดีดี้กินยังไงนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะพี่หยอย แน่ใจนะว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แฟนคนใหม่ของพี่น่ะ บ้าชะมัด เพื่อนบ้า ฉันอุตส่าห์มาช่วยนายแท้ๆ ฉันอุตส่าห์ไปขอร้องคุณครู แล้วนี่ฉันจะกลับไปบอกคุณครูยังไงเนี่ย เฮ้ย เจ้านาย เจ้านายจะร้องไห้ทำไม เฮ้ midori คุณครูเรียกพบน่ะ อ้าว แล้วหยอยล่ะ ไม่มาด้วยกันเหรอ มันเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยอะเดี๋ยวฉันขอเข้าไปคุยกับคุณครูก่อนนะ เจ้านายเลิกร้องไห้ได้แล้ว ขออนุญาตค่ะคุณครู มีอะไรเหรอ midori แล้วไหนเด็กชายหยอยล่ะ เห็นบอกว่าจะกลับมาเรียนไม่ใช่เหรอ คือหยอยเขาคงไม่กลับมาเรียนแล้วล่ะค่ะ หนูขอโทษแทนหยอยด้วยนะคะคุณครู คุณครูสาให้โอกาส แต่ว่า อืม ไม่เป็นไรหรอกนะ ครูเข้าใจน่ะ ให้เขาเลือกทางเดินชีวิตของเขาเถอะ ถ้าเขากลับตัวกลับใจได้ เขาก็คงคิดได้แล้วก็กลับมาหาครูเองนั่นแหละ บ้าชะมัดเลยฉันอุตส่าห์ช่วยหย่อยไว้แท้ๆเลยมาทำกันแบบนี้ได้ยังไงนะ นี่เจ้านายจะทำอะไรนะ ฉันก็จะเก็บ ให้หมดเลยดิเหมียว แล้วถ้าหย่อยมาล่ะ midori ได้ข่าวว่าไปโรงเรียนมาเหรออ้าวแล้วหย่อยล่ะเห็นเพื่อนบอกว่าเธอให้ที่พักกับหย่อย ไม่มีแล้วล่ะ ไม่มีเพื่อนที่ชื่อหย่อยอีกต่อไปแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะทำไมทำหน้าตาแบบนั้นน่ะ midori นายนั่นแหละเกิดอะไรขึ้น อ้าวแล้วทำไมบ้านของนายเป็นแบบนี้อ่ะ นี่มันอ้าย โอ้โอ้โอ้โทษทีนะเพื่อนคือว่าเมื่อคืนนี้อุกกาบาตพุ่งชนบ้านฉันน่ะ แล้วทำไมนายไม่แจ้งตำรวจแย่แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย นั่นน่ะดิทำไมนายไม่แจ้งตำรวจอะรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะให้ตำรวจมาช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะอ้าใครก็ได้ช่วยฉันที นี่รีบช่วยกันโทรแจ้งตำรวจเร็วเข้า เฮ้ยมีแต่เรื่องวุ่นๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เจ้านายเหมียวว่าเจ้านายให้เขาไปอาบน้ำก่อนดีไหมอือหือกลิ่นนี่แรงไปถึงหน้าปากซอยแล้วมั้งเนี่ยเหม็นสุดๆน้องดีดีจ๊ะพี่หยอยดีใจนะที่น้องดีดีกลับมาหาพี่หยอยอีกหนึ่งครั้งนะ ที่ผ่านมาพี่ให้อภัยน้องดีดีหมดเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่รักน้องดีดีนะโอ้ย น้องดีดี ดีดีก็รักพี่หยอยเหมือนกันค่ะ ต่อไปนี้ดีดีจะทำตัวเป็นศรีภรรยาที่ดีนะคะ แล้วก็จะอยู่ดูแลพี่หยอยตรงนี้ล่ะเอ้ยดีใจจังเลยขอบคุณนะน้องดีดีที่ไม่ทิ้งพี่ไปไหนน่ะขอบคุณนะจ๊ะ มาค่ะเดี๋ยวดีดีจะนวดให้นะอุ๊ยดีดี อยู่นิ่งๆนะคะพี่หยอยเดี๋ยวดีดีจะนวดให้ค่ะ ที่รักคุณไม่ต้องกลัวไปหรอกนะไม่มีผู้หญิงคนไหนอะที่ผมจะเอามาแทนที่คุณได้อีกแล้วและอีกอย่างอะนะพวกนั้นก็เป็นแค่ของเล่นของผมเท่านั้นแหละ ให้มันจริงเถอะค่ะ ฉันละเบื่อคุณจริงๆเลย ชอบนักหลอกเด็กผู้หญิงแล้วก็ทิ้งเขาไปแบบนี้อะแล้วนางหนูคนนั้นก็ว่าไปแล้วก็น่าสงสารนี่คะแต่ว่าฉันให้เงินไปก้อนหนึ่งแล้วอ่ะก็คงจะพอทุเลาได้ละมั้ง แล้วนี่ ต่อไปนี้คุณห้ามไปหลอกใครอีกนะคะ ฉันไม่อยากให้คุณบาปหนาไปมากกว่านี้น่ะ และฉันก็ขี้เกียจมาตามเช็ดตามล้างให้คุณด้วยมันน่ารำคาญน่ะ ครับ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 ผมรักคุณคนเดียวเท่านั้นแล้วผมจะไม่มีใครอีกสาบานให้ฟ้าผ่าตายเลย แน่ใจนะว่าคุณจะไม่หลอกฉันอีกน่ะ ผมไม่มีทางหลอกคุณหรอกนะและที่สำคัญถึงแม้ผมจะมีใครอีกร้อยพันคน ผมก็มีคุณเป็นภรรยาหลวงของผมคนเดียวเท่านั้นแหละผมรักคุณคนเดียวที่สุดในโลกเลยนะ โอตาให้ตายเหอะนี่กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยน้องดีดีจ้าพี่พี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมหยอยยังไม่มาทำงานอีก เข้างานวันที่สองก็สายเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยแย่แล้ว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 งานเข้าห้าโมงเย็นฉันมาสามทุ่มเออขอโทษครับ
ไม่ต้องขอโทษหรอกฉันไล่นายออก แค่รักษาเวลานายยังทำไม่ได้เลย แล้วตอนนี้ฉันก็รับคนใหม่เข้ามาทำงานแทนนายแล้ว ไปจากร้านฉันซะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ขอโทษครับ นั่นอย่าบอกนะว่า ขอทำงานก่อนนะครับ หัวหน้าผมมาสายแค่ห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่ม เกือบห้าชั่วโมงเองนะครับ เฮ้ยนี่ฉันต้องเสียงานไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย อ้าวนายคือพนักงานคนเก่าเหรอ ใช่อะสินายมาสมัครงานแทนที่ฉันทำไมอ่ะ ก็ใครจะไปรู้เล่าฉันน่ะยากจนไม่มีเงินกินข้าวฉันก็ต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองเซ่นายนั่นแหละไม่รักษาโอกาสของนายไว้เองอ่ะ แค่มาทำงานให้ตรงเวลานายก็มาไม่ได้วันหลังนายก็ควรจะลาหัวหน้าก่อนนะเผื่อว่าเขาจะได้เช็ควันลาให้นายน่ะไม่ต้องมาสอนฉันหรอกนะ โถ่เอ้ยงานแค่เนี้ยฉันหาใหม่ก็ได้
เซฟคุงมาหาหัวหน้าที
หัวหน้าเรียกนายแล้วรีบเข้าไปสิ ครับหัวหน้า
เดี๋ยวช่วยไปทำความสะอาดตรงด้านนู้นทีนะ เฮ้ นายคนนั้นน่ะ หยอยใช่ไหม ไปไกลๆอย่ามายืนแถวนี้มันเกะกะหน้าร้านฉัน
กลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วสิเรา ทำยังไงดีนะแล้วเย็นนี้น้องดีดีจะกินอะไรเนี่ย ฉันฉันนี่มันเป็นแฟนที่แย่จริงเลย โอ้ยหิวข้าวจังเลยอ่ะไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ้าเกิดว่าฉันหาเงินไม่ได้น้องดีดีก็ต้องคอยอดไปด้วยเฮ้ยนั่นมันน่าอร่อยจัง ฮ่าอร่อยจังเลยเนี่ยละน้ำพักน้ำแรงของเรา เฮ้ยฉันไม่น่าพลาดออกจากงานนั้นเลยอะไม่น่าเลยไม่น่าเลย เอ๊ะเจ้านายนั่นมันใช่หย่อยหรือเปล่าวะที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้สิเหมียว แต่หย่อยต้องไปทำงานไม่ใช่หรอ คงไม่ใช่หรอกมั้ง รับอะไรดีคะ รอสักครู่นะคะแฮมเบอร์เกอร์กับน้ำอัดลมใช่ไหมคะโอเคค่ะ เหมือนจะใช่นะไม่ไปทักหน่อยหรอ
ไม่อะ อืมเบอร์เกอร์ร้านนี้อร่อยจังเลยนะพนักงานก็สวยสวย
<laughs> นั่นมัน midori นี่นา เธอคงเกลียดฉันแล้วสินะ มันก็สมควรอยู่หรอก ดีดีจ๊ะดีดี อ้าวพี่หยอยกลับมาแล้วเหรอคะ โอ้กลับมาซะเช้าเลย ดีดีหิวอะค่ะไปหาอะไรกินกันเถอะนะ เอ่อไปที่ร้านอาหารหน้าปากซอยดีไหมคะดีดีจ๊ะพี่โดนไล่ออกจากงานแล้วหนึ่งร้อยบาทที่ให้ไปเมื่อคืนพี่ขอคืนก่อนนะแล้วพี่มีพี่จะเอามาให้ใหม่นะจ๊ะ อะไรนะ อ้าวมีนา นั่นใครน่ะดีดี เพื่อนของดีดีเองค่ะเมื่อกี้นี้พี่หยอยบอกว่าพี่หยอยตกงานเหรอคะ ตายแล้วแฟนของเธอตกงานหรือจ๊ะ มีนาเธออย่าพูดเสียงดังได้ไหมแล้วนี่เธอมาทำอะไร ฉันก็จะมาชวนเธอไปทำงานไงล่ะ พี่หยอยคะคือว่า ถ้าพี่หยอยตกงานดีดีก็คงต้องไปทำงานแทนพี่หยอยแล้วล่ะค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวดีดีจะรีบกลับมา ไปกันเถอะมีนา เฮ้ยน้องดีดีจะไปกันดื้อๆแบบนี้เลยเหรออย่าพึ่งสิกลับมาก่อนเดี๋ยวพี่ก็หางานทำได้แล้วว่าแต่เธอจะให้ฉันทำงานอะไรนะมีนาตามมาเถอะดีดีรับรองเลยว่างานนี้เนี่ย เธอต้องชอบแน่